อาจจะมีโตอยู่ครับ ดิ้นดุกๆเลยครับ ดิ้นดุกๆเลยพี่น้อง นี่ จักแต้มเนาะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ โอ้ น่าจะแต้มใหญ่อยู่ครับพี่น้อง อุ้ย นี่ อ้าว สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้มายามแงบครับ มื้อวานรถเกี่ยวข้าวออก เพื่อนผมได้เอาแงบมาใส่ครับ เดี๋ยวมาติดตามกันครับ สิถืกบ่ครับ ติดตามชมครับ หลังแรกบ่ถืกครับ เหยื่อปลาเข็งน้อยครับ ใส่เหยื่อปลาเข็งครับ หลังสอง โอ้ หลังสองมีตัวอยู่ครับ หลังสองมีตัวหนึ่งครับ เห็นบ่ หลังสองเข้าตัวหนึ่งครับพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ หลังต่อไปครับ พ่อเพิ่นมาใส่บ่วง นี่ครับ พ่อเพิ่นก็มาใส่บ่วงนกไว้คือกันครับ พี่น้องเห็นบ่ บ่วงนก นกเจ้านกไก่นาครับ พ่อเพิ่นลงมาใส่หว่างเช้ามั้ง หลังสามครับ โอ้ หลังสามก็มีครับ มีฮอดปลาเข็งเข้า โอ้ หลังสามมีสองตัวครับพี่น้อง หลังสามได้สองตัวครับ นี่ ได้สอง โอ้ กบใหญ่เพิ่นสิกินกบน้อยครับ ขาถลอกเลย ว่ามันตายแล้วบ่บัด อ้าว หลังสามถืกสองตัวครับ นี่ครับ บ่วงนก พ่อเพิ่นมาใส่ไว้ครับ นี่ หลังหนึ่งครับ โอ้ สองครับ นี่ก็สองครับพี่น้อง โอ้ มีแต่แบบเอฟๆเลยครับ เฮีย พี่น้องเอ้ย เข้าเอฟๆเลยครับ สวยๆ ครับ หลังต่อไปครับพี่น้อง นี่ โอ้ นี่ก็สองคือกันครับพี่น้อง โอ้ มันหมานครับพี่น้อง โอ้ย สุดยอด สุดยอด นี่ครับ โอ้ เกี่ยวข้าวออกมาใส่ครับ สุดยอดอยู่ครับพี่น้อง ผมนึกว่าสิบ่มีตัว มีอยู่ครับ หลังต่อไปครับ หลังนี้เอาง่าขึ้นครับ มีตัวบ่เนาะ หลังนี้บ่มีครับ ใส่ 17 หลังคือเก่าครับ ก็ใส่บ่ไกลกันครับ เข้าดีอยู่ยายจ้อย เข้าหลังละสองสามตัวอยู่ เบิ่งหลังต่อไปครับ นี่ โอ้ <laughs> หลังนี้กะปู กะปูเปิดฝาเข้าเลยครับ โอ้ อยู่หลังนั่น หลายหลังเติบแล้วครับ โอ้ เข้าดีอยู่ครับ มาเกี่ยวข้าวออก เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปครับ หลังมุมสระบ่ถืกครับ เหยื่อยังคือเก่าครับ หลังมุมสระบ่ถืกครับ โอ้ เบิ่งหลังนี้ครับ โดนบ่โดนครับ ใส่อยู่ข้างสระครับ ไฮ่นี่บ่ทันได้เกี่ยวข้าวครับ มาเบิ่งครับว่าสิมีโตบ่ครับ โอ้ ตัวหนึ่งครับ หนึ่งแต้มครับ โดดดงๆ เลย กำลังงามครับ ตัวกบ หลังต่อไปครับพี่น้อง มีตัวบ่นอ หลังนี้บ่มีตัวครับ เบิ่งหลังมุมสาครับ โอ้ เบิ่งจากการเต้นแล้วครับพี่น้อง อาจจะมีโตอยู่ครับ ดิ้นดุกๆ เลยครับ ดิ้นดุกๆ เลยพี่น้อง นี่ จักแต้มเนาะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ โอ้ น่าจะแต้มใหญ่อยู่ครับพี่น้อง อุ้ย นี่ เอ้า เรียบร้อยครับพี่น้อง เพิ่นเปิดฝาออกเองเลยครับ โอ้โห แต้มใหญ่ครับ แต่ว่าโดดขึ้น ฝาแงบบ่ดีครับ โอ้ นี่ จงโปงเลยครับพี่น้อง สองฝาครับ ออกได้ฝาหนึ่งครับ เรียบร้อย โอ้ แต้มใหญ่เติบอยู่ครับ ออกจ้อย ไป เบิ่งหลังต่อไปครับ โอ้ เสียงปลาบ่อน โอ้ นี่ครับ อีกหลังหนึ่งครับ ผมใส่ไว้มุมนะครับ มุมไฮ่นา โอ้ เสียดายแต้มบ่หันอยู่ครับ ใหญ่อยู่ครับ เพิ่นเต้นออก <laughs> โอ้ย โอ้ นี่ก็มีคือกันครับ เออ หลังนี้ก็มีครับ หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มสวยๆ ครับ นี่ หมานอยู่ครับ มื้อนี้หมานอยู่ครับ เดี๋ยวลุ้นไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ หลังนี้ใส่ไว้หกครับ เขาบ่ทันได้เกี่ยว เดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าสิมีโตบ่ โอ้ เออ หนึ่งแต้มครับพี่น้อง โอ้ หนึ่งแต้มหรือสองแต้มนี่ สองแต้มครับพี่น้อง โอ้ สองแต้มใหญ่ๆ ครับ โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ สองแต้มใหญ่ๆ ครับ แงบดัดแปลงครับพี่น้อง เขาสองแต้มครับ โอ้ ใส่ไว้หกๆ ครับพี่น้อง มุมไฮ่นาครับ เหลืออีกสองสามหลังครับพี่น้อง ลุ้นกันครับ ไปครับ เดี๋ยวมาลุ้นหลังต่อไปครับพี่น้อง นี่ก็อยู่มุมสาคือกันครับ ผมใส่ไว้มุมครับ โอ้ มีตัวบ่เนาะ หกอยู่ครับ แต่ก็หกๆ นี่แล้วมันถืกดีครับ เนี่ย มีแต้มอยู่ครับ หนึ่งแต้มครับพี่น้อง เออ มีแต้มอยู่ครับ หนึ่งแต้มครับพี่น้อง สวยๆ ครับ ไปครับ หมานอยู่ครับมื้อนี้ครับ หลังต่อไปเลยครับ ไม้ข้างสาครับพี่น้อง ฮกแหน่จักหน่อยครับ เป็นอุปสรรคต่อพรานครับพี่น้อง โอ้ พุ้นโดดลงเลย เข้าแงบบ่เนาะ รอติดตามชมครับพี่น้อง โอ้ หลังนี้มายามกันคักแท้เนาะครับพี่น้อง โอ้ ถืกอยู่ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ กะปู โดดลงในแงบครับพี่น้อง เออ แต้มสวยครับพี่น้อง นี่ ใหญ่เติบอยู่ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ โอ้ สวยสวยสวย กำลังงามเลยครับ ไปครับ ไปกันต่อครับ คิดว่ายังเหลืออีกหลังหนึ่งครับ ตามมาครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง มีแต้มบ่เนาะ มันเงียบแท้เนาะ อืด โอ้ หลังสุดท้าย ว่างเปล่าครับพี่น้อง มุมไฮ่นาครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ ทันได้เกี่ยวข้าวออกครับ นี่ครับพี่น้องครับ ใส่แงบกบหมานอยู่ครับมื้อนี้ 17 หลังครับ แต่ว่าหายหลังหนึ่งครับ สงสัยกบเอาไปกิน แงบหายหลังหนึ่งครับ เหลือ 16 หลังครับ เข้าหลังละ 2 แต้ม 3 แต้มก็มีครับ หลังละ 2 แต้มครับ รวมแล้วก็เข้าเก้าหลังครับ มีอยู่ 13 แต้มครับมื้อนี้ครับ หมานอยู่ครับ ครับ 13 แต้มครับ สวยๆ ครับ ใครมักฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ